สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้เราอยู่กันในงาน Mix Out Ultimate Performance นะครับ แน่นอนว่างานนี้ครับเป็นงานเปิดตัว notebook ASUS ครับ เราจะพาทุกคนมาดู notebook ASUS ที่เป็นสาย Creator กันดีกว่านะครับ โดย notebook Creator ที่แตกต่างกับ notebook Gaming แน่นอน โดยเฉพาะฟีเจอร์ในการใช้งานนะครับ ฟีเจอร์ตรงส่วนนี้เช่นการปรับแต่งจูนเข้ากับโปรแกรม Adobe ต่างๆ มีลูกเล่นเยอะแยะต่างๆ มากมายที่ notebook gaming หรือ notebook แบรนด์อื่นๆ ไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละรุ่นกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่เกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าเรื่อง performance ครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core i Gen สิบสาม ครับ และการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series ด้วย รวมถึงประสิทธิภาพความแรงไม่ได้แตกต่างกับ notebook gaming แน่นอน แต่ฟีเจอร์เน้นมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละรุ่นเลยนะครับว่ามีรุ่นอะไรและเหมาะกับใครในรุ่นไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาดูเครื่องแรกกันครับที่อยู่กับผมนะตอนนี้เลยคือ ASUS Pro Duo โอ แอล อี ดี นะครับ นี่รุ่นใหม่ล่าสุดเลย ด้วยความเรียบหรูดีไซน์ตามสไตล์วิถีเซนนะฮะ texture พื้นผิวด้านหลัง notebook ครับ อลูมิเนียมตูดหม้อ พร้อมโลโก้ ASUS แนวใหม่สำหรับสาย Creator จริงๆก็ใช้มานานแล้วโลโก้ตัวนี้นะครับ body วัสดุตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมนะครับทั้งตัวเครื่องเลยนี่ มีความเรียบหรูดูดีจับไปแล้วนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญครับคือเรื่องมิติตัวเครื่องครับค่อนข้างเล็กกระทัดรัดมากนะครับโดยขนาดหน้าจอตัวเครื่องครับ สิบสี่ นิ้วทำให้พกพาได้สะดวกมากเลยทีเดียวนะครับ แต่เรื่องประสิทธิภาพไม่ต้องห่วงเลย แรงแน่นอน เพราะว่า notebook ตัวนี้ครับมาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series เป็นตัว สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ เรียกได้ว่าประสิทธิภาพความแรงไม่แพ้ notebook เลยนะครับ เปิดมานี่จุดเด่นหลักเลยนะครับ คือหน้าจอ โอ แอล อี ดี ความละเอียด สองจุดแปด เค ครับ สองแปดแปดศูนย์คูณหนึ่งพันแปดร้อย พิกเซลนะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอที่ผ่านการ calibrate มาแล้วเรียบร้อยนะครับ จาก Calman ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับการ calibrate ที่ใช้ในสตูดิโอแบบฮอลลีวูดเลยนะครับ ขั้นเดียวกับฮอลลีวูดนั่นก็หมายความว่ามีสีที่เที่ยงตรงแม่นยำมากเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอรองครับตัว ScreenPad Plus นี่ก็รองรับการ touch screen ด้วย เป็นหน้าจอที่ สอง เสริมขึ้นมา ซึ่งหน้าจอตัวนี้มันมีข้อดีครับ คือเราสามารถใช้งานร่วมกับโปรแกรม Adobe ต่างๆ ได้ เช่นโปรแกรม Photoshop นะครับ เปิด Photoshop ปุ๊บจะมีหน้าต่างเมนูโผล่ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งสรรพคุณเจ้า ScreenPad Plus ตัวนี้นะครับ นอกจากเป็นหน้าจอรองแล้วเนี่ย ยังเป็นฟีเจอร์เสริมสำหรับการใช้งานร่วมกับโปรแกรม Adobe ด้วย เช่น Premiere Pro Photoshop Illustrator นะครับ หรือว่า Lightroom เปิดปั๊บมีแถบเมนูเครื่องมือมาตรงนี้ จะหมุนปรับสลับเปลี่ยนสไลด์ขึ้นลงอะไรก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ ถือว่าสะดวกมากเลยตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดครับนี่เหมือนกับคีย์บอร์ดทั่วๆไปนะฮะก็คือมีการวางเยื้องลงมาด้านล่างนะให้สามารถวางมือได้เหมือนกับการใช้คีย์บอร์ดเดสก์ท็อปนั่นเองนะครับและตรงส่วนนี้ครับระบบระบายความร้อน เอ เอ เอส ครับนี่ยกตูดขึ้นมาก็จะทำให้ลม flow เข้าด้านนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้น และในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับจะมีในส่วนของแจ็ค สามจุดห้า อยู่ฝั่งนี้หนึ่งพอร์ตตรงนี้เป็นช่องระบายความร้อนนะครับ ส่วนฝั่งนี้เองนี่ อยู่ตรงนี้หมดเลยมี ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับอันนี้เป็น receiver mouse ไม่เกี่ยวกันนะ มี Thunderbolt ให้สองพอร์ตครับแค่นี้เองคือพอร์ตน้อยมากส่วนด้านหลังนะครับนี่เลยมาพร้อมกับช่องระบายความร้อนในเล็กหนึ่งช่องนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง เอส ดี Card Reader แบบไมโครนะครับแล้วก็ ดี ซี in สำหรับเสียบอะแดปเตอร์นะโดยรวมพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับแต่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าให้ Thunderbolt มาสองพอร์ตคุณสามารถซื้อ Hub Thunderbolt มาต่อเพิ่มเข้าไปได้เพื่อให้สามารถมีพอร์ตเชื่อมต่อรวมถึงพอร์ตแลนต่างๆเข้ามาได้เยอะมากขึ้นนะครับและนอกเหนือจากนี้ครับเรื่องสเปคครับตัวนี้มาพร้อมกับ แรม สามสิบสอง กิกะไบต์ Dual นะครับแล้วก็ในส่วนของ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์นะครับและสิ่งที่จะแถมมาเลยคือตัวปากกา stylus ครับสำหรับขีดเขียนหน้าจอนะครับใครเป็นสายวาดภาพวาดรูปต้องใช้หน้าจอในการเขียนอ่านโน่นนี่นั่นต่างๆก็สามารถใช้ปากกาได้นะครับและยังมีอุปกรณ์เสริมครับคือเมาส์ Pro Art Series นี่ด้านข้างเมาส์เห็นไหมมี dial สำหรับหมุน มี dial ด้านข้างสำหรับปรับ คือออกแบบมาสำหรับสาย Creator โดยเฉพาะใครที่ใช้งานพวกโปรแกรม Adobe บ่อยๆเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับ notebook ASUS ไม่เหมือน notebook แบรนด์ไหนแน่นอนผมการันตีได้เลยนะครับและที่สำคัญเลยเรื่องราคาเพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า ASUS Zenbook Duo สิบสี่ เครื่องนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องต่อไปกันเลยครับมาดูกันต่อครับกับ notebook อีกหนึ่งรุ่น VivoBook ทุกคนคงคุ้นชื่อ VivoBook กันมาอย่างยาวนานนะครับก็เป็น notebook ราคาประหยัด สองหมื่น สามหมื่น บาทแต่ตอนนี้ครับเราอยู่กับซีรีส์ VivoBook Pro ที่อยู่กับผมนะตอนนี้แล้วนี่เลยยกขึ้นมาปั๊บโอ้โห ไม่เหมือนกับ VivoBook ที่เราเคยสัมผัสกันมาเมื่อก่อนนะครับตัวนี้เนี่ย ก็มาพร้อมกับ body ที่เป็นอลูมิเนียมทั้งตัวเครื่องครับเน้นความเรียบหรูดูดีและด้วยความที่มันเป็น Pro ครับนี่มี plate โลโก้ ASUS VivoBook สวยๆแบบนี้นะครับ นี่เลยดูกันใกล้ๆและในส่วนของอลูมิเนียมครับนี่มีการตัดขอบเหลี่ยมคมต่างๆเพื่อความสวยงามโดดเด่นนะฮะพอเชื่อมต่อรอบๆตัวเครื่องมีอะไรกันบ้างครับ มี Micro เอส ดี Card Reader นะครับให้มาด้วยนี่เป็นแจ็ค สามจุดห้า Audio นะครับมา Headphone Combo ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง หนึ่ง พอร์ตนะครับด้านหลังนี้ไม่มีพอร์ตเชื่อมต่ออะไรช่องระบายความร้อนก็ไม่มีนะครับเพราะว่านี่หนึ่งช่องอยู่ทางนี้แล้ว ส่วนฝั่งนี้ก็อีกหนึ่งช่องนะครับหนึ่งช่องไม่มีเอาเฮ้ย มีช่องระบายความร้อนช่องเดียวจะพอหรือเปล่าเออนั่นสิและในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อครับนี่ มี Thunderbolt มาให้หนึ่งพอร์ตนะครับแล้วก็ Type C หนึ่งพอร์ตตัวนี้เป็นอ่ารองรับ การชาร์จไฟผ่านพอร์ต Type C ด้วยนะครับรองรับ Display Port นะครับแล้วก็มี ยู เอส บี สามจุดสอง อีกหนึ่งพอร์ตอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง รวมถึง อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น ดี ซี in เสียบอะแดปเตอร์นะครับและในส่วนของตัวเครื่องภายในครับชมแอปนี่ มิติตัวเครื่องนะครับขนาด สิบหก นิ้วนะฮะ หน้าจอตัวนี้นะครับขนาด สิบหก นิ้ว สามจุดสอง เค ครับ สามพันสองร้อย พิกเซล คูณ หนึ่งพันหกร้อย อัตราส่วน สิบหก ต่อ สิบ นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ได้รับการ calibrate มาแล้ว เป็น Calman Calibrate ระดับเดียวมาตรฐานกับฮอลลีวูดเช่นกันนะครับ บอกเลยว่าคุณภาพมาตรฐานหน้าจอดีมากๆ สีตรงเป๊ะใช้งานทำงานตกแต่งภาพสีสันได้เลยนะฮะ และในส่วนของสีนี่ โอ้โห จอเป็นจอ โอ แอล อี ดี นะครับ ซีรีส์ Pro Art ทุกตัวเป็นจอ โอ แอล อี ดี หมดเลย รวมถึงเจ้า Vivobook Pro ตัวนี้ด้วยนะ และนอกจากนี้ครับนี่ การดีไซน์คีย์บอร์ดครับ ปุ่ม อี เอส ซี เป็นสีส้มเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวเครื่องได้อีกด้วย และตัวคีย์บอร์ดต่างๆ มีไฟด้านใต้ปุ่มนะครับ การวาง layout ต่างๆ ถือว่าโอเคเลยเหมือนกับคีย์บอร์ดเดสก์ท็อป แล้วก็มีตัว Number Pad มาให้ ปุ่ม Power นะครับ รองรับ Fingerprint อยู่บริเวณมุมขวาบนนี่ แล้วก็ตัว Touchpad นะครับ ยังไม่ใช่ haptic นะ เป็น touchpad แบบปกติอยู่นะครับ ซึ่งก็กดไปคลิกซ้ายคลิกขวาได้ มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลย body บริเวณนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งสเปคตัวเครื่องตัวนี้ครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ และการ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ส่วน แรม ครับ เป็น ดี ดี อาร์ ห้า สิบหก กิกะไบต์ นะครับ เอส เอส ดี ให้มาถึง หนึ่ง เทราไบต์เลยทีเดียว และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่พิเศษครับ คือหน้าจอเนี่ยสามารถกางนะครับ ได้มากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยทีเดียวนะครับ ทำให้เราสามารถโชว์ภาพจากหน้าจอให้กับคนที่นั่งฝั่งตรงข้าม หรือว่ากางจอเพื่อดูงานได้อย่างสะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ผมเพิ่งเห็นตรงนี้นี่มีตัวม่านชัตเตอร์เปิดปิดตรงหน้าจอตรงนี้ด้วย อ่าทำให้ Security ได้อย่างดีเลยนะครับ ส่วนราคาครับ ASUS VivoBook Pro สิบหก ตัวนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจสำหรับ notebook เครื่องนี้นะครับ และพระเอกในงานนี้ครับ คือนี่เลย ASUS Pro Art Studio Book สิบหก โอ แอล อี ดี notebook สิบหก นิ้วที่บอกเลยว่าพริ้วพริ้วแน่นอนสำหรับใครที่ทำงานสาย Creator นะครับ ผมบอกสเปคก่อนดีกว่านะครับ บอกเลยว่าไม่แพ้กับ notebook gaming เพราะว่ามันมาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ X ลงท้ายนี่คือ Extreme นะ แรงนะครับ แรงมาก ๆ เลย รวมไปถึงการ์ดจอครับ มาพร้อมกับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ด้วย อ่า เอากับเขาสิครับ นี่มันคือ gaming notebook ชัด ๆ เลยก็ว่าได้นะครับ และด้วยขนาด body ตัวเครื่อง สิบหก นิ้วนะครับ นี่ลองสังเกตดูดี ๆ นะฮะแหมเรื่องการออกแบบดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ เป็นอลูมิเนียม มีตัวเครื่องค่อนข้างหนาอยู่พอสมควรเลย เพราะว่าหน้าจอเขาขั้นเทพนะครับ ตัวนี้ หน้าจอครับเป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับ ความละเอียด สามจุดสอง เค ขนาด สิบหก นิ้ว แล้วก็ยังมาพร้อมกับความละเอียดครับ สามพันสองร้อยคูณ สองพัน พิกเซลนะฮะ แล้วก็ยังสามารถเปิดกางหน้าจอนะครับได้มากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย นี่ประมาณนี้นะครับ เกือบเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ตามที่เขาเคลมไว้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ ขอบเกรดสี ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รองรับ Calman Calibrate มาตรฐานเดียวกับ Hollywood เช่นกันนะครับ สีสันคมชัดแม่นยำทำงานสบายนี่ จอเป็นแบบ stylus ด้วยนะครับ เพราะว่าเขามีปากกามาให้นะครับ ก็เอาปากกาขีดเขียนหน้าจอได้ และซึ่งหน้าจอเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกับตัวที่เรา review เมื่อกี้มากนักนะครับ อย่างตัว VivoBook สิบหก โอ แอล อี ดี นะครับ แต่สิ่งที่เทพกว่านั้นคือนี่เรื่องสเปคใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดต่างๆนี่ฮะ สังเกตดูว่าคีย์บอร์ดก็เหมือนกับคีย์บอร์ด notebook ทั่วไปนะครับ แต่ว่าตัว Arrow Key นี่เพื่อความสะดวกในการใช้งาน เขามีการทำปุ่มขนาดใหญ่กดง่ายนะครับ แล้วก็การใช้ number pad แบบเต็ม นี่ทำให้คีย์บอร์ดเนี่ยโอเคเลย มีไฟใต้ปุ่มด้วยนะครับตรงนี้ และในส่วนของตัวนี้ครับ ASUS Dial นี่เขาออกแบบมาเพื่อให้สามารถรองรับการใช้งานกับโปรแกรม Adobe ต่างๆ ได้นะครับ เรากดเราหมุนนะครับ จะปรับอะไรก็ตามแต่เวลาเรากดแล้วเนี่ย มันจะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ เราสามารถปรับตั้งค่าได้ว่ารองรับการปรับความสว่างหน้าจอ การบวกการซูมเข้าซูมออกอะไร เราปรับได้หมดเลยนะครับ และนอกจากนี้เองนะครับยังมีตัว Haptic Touchpad อ่าปกติกดคลิกซ้ายคลิกขวาเป็นปุ่มยุบๆลงไปใช่ไหมแต่อันนี้คือการสั่นหลอกนะครับ สั่นให้มันเหมือนกับว่ามันเป็นการมีกลไกอยู่ข้างในแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็น haptic นะครับ กดเข้าไปเนี่ยสัมผัสคือดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะ มีขนาดใหญ่ครับ นอกจากนี้ระบบเสียงยังเป็นของ Harman Kardon อ่านี่ไม่ธรรมดาเรื่องลำโพงนะครับ เสียงดังฟังชัด อารมณ์ดีเสียงดีแน่นอนนะฮะ นี่นี่นี่ให้ดูตรงนี้ Dolby Dolby Vision Atmos นะครับโบบอกเลยมาตรฐานเขาเยอะมาก แล้วก็ในส่วนของดีไซน์ผมว่าชอบนะ ดีไซน์สวยงามมาก อ่ะ มาดูพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ครับนี่ มี Thunderbolt มาให้ สอง พอร์ตครับ มีตัว ยู เอส บี Type A นะครับ สามจุดสอง Gen หนึ่ง หนึ่ง พอร์ต ด้านหลังตรงนี้ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง แล้วก็ ดี ซี in นะครับ ช่องระบายความร้อนนะครับ มี อาร์ เจ สี่สิบห้า อยู่ตรงนี้ด้วยเขาพยายามจะใส่พอร์ตมานะ ช่องไหนช่องว่างนะครับ ตรงไหนมันว่างก็ยัดพอร์ตเข้ามาได้นะ แล้วก็ยังมีนี่ ในส่วนของ เอส ดี card reader ไม่ใช่ไมโครแล้วนะครับ ตัว Pro Duo นะครับ ตัว Vivo Pro เนี่ยเป็นไมโคร แต่ตัวนี้ให้เป็น เอส ดี มาเลยนะครับ ใหญ่ๆมาเลย ก็ถือว่าใช้งานได้สะดวกมากกว่านะ มีแจ็ค สามจุดห้า Audio มาให้ Phone Combo นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดสอง Type A หนึ่ง พอร์ต พร้อมช่องระบายความร้อนนะครับ รอบๆตัวเครื่องมีช่องระบายความร้อนให้มามากถึง สี่ ช่องเลย ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อสาย Creator ทรี ดี กราฟิก ตัดต่อ โอ้ ได้หมดนะครับ รองรับได้หมดแน่นอน ด้วยประสิทธิภาพการใช้งานอ้อผมลืมบอกไปนะครับ notebook ในซีรีส์ Pro Art ตั้งแต่ตัว VivoBook ตัว Pro Duo จนถึงตัวนี้นะครับ Pro Art Pro Art Pro Art Studio Book สิบหก ตัวนี้เนี่ยเขาให้ refresh rate หน้าจอมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ บอกเลยว่ามันทำให้การทำงานไหลลื่นมากขึ้น แตกต่างจากจอ โอ แอล อี ดี ยุคเก่าที่มีเพียงแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นนะครับ ส่วนราคาคิดว่าเท่าไหร่ ไม่ถึงแสนครับ ตัวนี้เป็นแค่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ถือว่าน่าสนใจมากนะครับสำหรับเจ้า Pro Art Studio Book สิบหก ตัวนี้ ใครสนใจก็น่าจะมีวางจำหน่ายแล้วเร็วๆนี้หลังจากที่คลิปนี้ออกไปไปจองกันได้นะครับสำหรับใครที่เป็นสาย Creator จัด Pro Art ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เพราะว่าฟีเจอร์ในการ support การทำงานหน้าสาย Creator ไม่เหมือนกับ notebook gaming ไม่เหมือนกับ notebook แบรนด์ไหน ASUS ก็คือ ASUS มีความโดดเด่นแน่นอนครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ notebook ที่เราพาไปชมนะครับก็หวังว่าหลายๆคนเนี่ยจะหมายมั่นปั้นตาแล้วว่าเฮ้ย notebook ตัวนี้เป็น notebook ที่ใช่สำหรับเรา น่าสนใจสำหรับเรานะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปคลิปนี้นะครับถ้าสนใจนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ใต้โต๊ะคอมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ผมตั้นใต้โต๊ะคอมขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย